ต้องจับตาการประชุมในสภานะคะ เพราะว่าจะมีการโหวตพรก.แก้ไขเพิ่มเติมพรบป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย ฝ่ายค้านเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาจะโหวตคว่ำซึ่งก็เท่ากับจะไม่อนุมัติให้พรก.ฉบับนี้มีผลบังคับใช้ ซึ่งผลที่ว่าเนี่ยจะไปเลื่อนการบังคับใช้บางมาตราของพรบอุ้มหายค่ะ จะเลื่อนไปใช้กันจริงๆ 1 ตุลาคมค่ะ
ในเนื้อหามาตรานะคะรัฐบาลพยายามจะชี้แจงเหตุผลเอาไว้ว่ามันมีความจำเป็นเพราะไปผูกพันกับกระบวนการในการจัดซื้อทำให้ไม่พร้อมค่ะแต่ในทางการเมืองเรื่องนี้ก็ถูกจับตามองตอนนี้เรื่องขององค์ประชุมคุณชวนหลีกภัยบอกว่าพรรครัฐบาลจะต้องรับผิดชอบองค์ประชุมให้ครบด้วยนะคะส่วนฝ่ายค้านก็มองว่าถ้าจะหยุดพรก.ฉบับนี้ได้น่าจะเหลือวิธีเดียวคือการส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความชอบด้วยกฎหมายแต่ประธานวุฒิสภาค่ะบอกว่าขอให้สวสแตนบาย 24 ชั่วโมงนับตั้งแต่เที่ยงวันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมรับไม้ต่อจากสภาผู้แทนราษฎรค่ะ เรียกได้ว่าทันทีทันควันนะคะเพราะว่าประธานวุฒิสภาเพิ่งแจ้งว่าได้เรียกประชุมวุฒิสภาบ่ายวันนี้เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบพรก.แก้ไขเพิ่มเติมพรบ.ป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายหรือการอนุมัติให้รัฐบาลบังคับใช้พรก.ได้ค่ะซึ่งมีเนื้อหาที่ถูกเลื่อนการบังคับใช้ออกมาบางมาตราของกฎหมายอุ้มหายนะคะจะถูกนำไปใช้วันที่ 1 ตุลาคม 2566 คุณพรเพชรวิชิตชลชัยเปิดเผยว่ากำชับไปยังสวให้เตรียมความพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อรับช่วงการประชุมพิจารณาต่อได้เลยนะคะ ในขณะที่คุณชวนหลีกภัยประธานสภาแจ้งประชุมสภาวันนี้ 9:30 น.ยอมรับว่าฝ่ายค้านกับรัฐบาลเห็นถึงความจำเป็นแตกต่างกันแต่ไม่สามารถชะลอเรื่องได้ดังนั้นหากอนุมัติพรรครัฐบาลจะต้องรับผิดชอบเรื่ององค์ประชุมส่วนฝ่ายค้านก็น่าจะเหลือวิธีเดียวคือส่งศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดค่ะแต่ก่อนจะชี้ว่าต้องส่งศาลหรือไม่ผู้นำฝ่ายค้านขอประเมินจากมติของสภาหากเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าไม่ควรอนุมัติก็ไม่ควรจะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญแต่หากสภาอนุมัติให้ส่งให้วุฒิสภาเห็นชอบก็จบไปหรือหากสภาไม่อนุมัติแต่วุฒิสภาอนุมัติตามกระบวนการอาจเป็นเหตุให้สภาต้องเปิดประชุมสมัยวิสามัญเพราะจะต้องส่งกลับมายังสภาให้พิจารณายืนยันกันอีกครั้งโดยจุดยืนของพรรคฝ่ายค้านก็คือไม่อนุมัติค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการยื่นเนี่ยมันก็ จะมีข้อพิจารณาว่ามันจะ ทำให้เกิดความเสียหายเรื่องระยะเวลาการบังคับใช้ไหมนี่เป็นข้อตัดสินใจ นะครับ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ย สภาน่าจะเป็นผู้ตัดสิน ว่าควรอนุมัติไม่อนุมัติถ้า เสียงสภาสมาชิกส่วนใหญ่นะครับเห็นว่าไม่ควรอนุมัติเนี่ย อันนี้ก็ไม่ควรยื่น ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
และท่ามกลางกระแสว่าพรก.อาจจะเป็นเงื่อนไขให้การยุบสภาเกิดขึ้นก่อนกรอบเวลาเดิมก็ถูกให้น้ำหนักเป็นข้อสังเกตมากขึ้นค่ะนายกรัฐมนตรีตอบคำถามถึงวันยุบสภาจะเกิดก่อน 15 มีนาคมนี้หรือไม่ว่าจะพิจารณาวันที่สะดวกที่สุดแต่ก็ไม่บอกนะคะว่าเป็นวันไหนกันแน่ค่ะ
อะไรแต่ผมจัดการผมเองอ่ะ ไม่ตอบ
ของอาจารย์วิษณุนี่คือชัวร์กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ถามจะไม่รู้สิ
ท่านนายกจะยึดวันธงชัยหลักในการยุบสภา
วันอะไรอ่ะ
วันเลิกดีค่ะวันที่15วันธงชัย
เออก็ดีทุกวันแหละ ดีทุกวันแหละ ถ้าทำอะไรทำดีๆมันดีทุกวันแหละไม่ต้องไปกลัวหรอก
มีรายงานจากแหล่งข่าวในพรรคฝ่ายค้านระบุว่านายกได้กำชับวิปรัฐบาลย้ำให้สสพรรคร่วมรัฐบาลรับผิดชอบร่วมกันเป็นองค์ประชุมเพื่อผ่านพรก.เลื่อนการบังคับใช้บางมาตราของพรบอุ้มหายนะคะ ขณะที่พรรคฝ่ายค้านก็ระดมสสทุกคนให้มาลงมติไม่เห็นชอบและคว่ำพรก.ฉบับนี้ด้วยเหตุจะเดินหน้าปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนผ่านกฎหมายอุ้มหายค่ะ และก็เป็นไปได้ว่านายกรัฐมนตรีจะแสดงความรับผิดชอบด้วยการยุบสภาหากพรก.ถูกคว่ำจริงแต่ก็คงจะไม่เกิดขึ้นในทันทีหรือเป็นวันพรุ่งนี้เลยนะคะน่าจะตัดสินใจหลังจากนี้3หรือ5วันหลังจากนี้ไปก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่ฝ่ายค้านยึดโยงอยู่ แต่ ร่วม 8 เดือนค่ะถ้าพรก.มีผลบังคับใช้ก็เท่ากับว่าการจับกุมคุมขังจะไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายอุ้มหายนะคะและอาจจะเป็นความเสี่ยงอันตรายโดยเฉพาะในช่วงหาเสียงเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นหรือไม่ค่ะ ซึ่งก็มีแหล่งข่าวในพรรคฝ่ายค้านให้ข้อมูลด้วยนะคะว่าความล่าช้าในกระบวนการตราพรก.ฉบับนี้ไม่ต่างจากเหตุสภาล่มซ้ำซากที่เกิดขึ้นมาตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาค่ะกระบวนการตราไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 172 ที่กำหนดให้ตราพรก.เพื่อประโยชน์ในการรักษาความปลอดภัยของประเทศสาธารณะความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือป้องกันภัยพิบัติโดยกระทำได้เฉพาะเหตุที่ครม.เห็นว่าเป็นเรื่องฉุกเฉินและมีความจำเป็นค่ะ